ไม่รู้มาถึงจุดนี้ได้ไงชีวิตมาเรื่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆไก่เหนียวหนับจับใจเลยไม่รู้จักฝีมือผู้พันหรือเปล่านะอยู่แดนเดียวกันด้วยเนี่ยพูดดีผม
ที่นั่งข้างนี่คือใคร
ก็นี่ครับชัดเจนแจ่มแจ้งอันนี้ไม่ต้องบอกว่าเป็นคุณลุง
อ้าวสวัสดีครับวันนี้นะผมจะไปถ่ายเบื้องหลังพี่เอิญนะวันนี้พี่เอิญมีถ่ายโฆษณา KFC นะครับ ดูซิว่าเบื้องหลังเนี่ยการถ่ายทำโฆษณาพี่เอิญเนี่ยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางไปดูพี่เอิญนะเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณา KFC นะไปกันเลยดีกว่าไป อ้าวสวัสดีนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราก็เลยเดินไปดูพี่เอิญนะโอ้โหเส้นใหญ่เลยนะเหมือนหนังสั้นเลยเนี่ยนี่โฆษณาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่เอิญ ดูซิพี่เอิญแต่งตัวเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในกองกันนะครับ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในกองนะฮะไป โอ้โหนี่เราเจอนะเจอทีมเอ็กซ์ต้าหมดแล้วนะฮะโอ้โหแล้วดูนี่มาเจอใครปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหพี่เอิญ
ครับมา
พี่มาทำอะไรอ่ะ
นี่มาทำงานนะ
เป็นอะไร
มาเป็นคนเดิมฮะคน แต่งตัวแล้วมันดูคิดถึงความหลัง
นี่เราถ่ายโฆษณาอะไรพี่
ก็เป็น KFC
และที่นั่งข้างนี่คือใคร
ก็นี่ครับชัดเจนแจ่มแจ้งอันนี้ไม่ต้องบอกว่าเป็นคุณลุง
ผู้พันเซนเดอร์
ผู้พันเซนเดอร์ของเราผู้ดีผม
โฆษณานี้คุณโฆษณาอะไรพี่ข้าวมันไก่อะ
เป็น เขาเรียก กะเพรา
กะเพราไก่ โอ้โห
KFC กะเพรา
KFC กะเพราทำเองเลยฮะ
พิเศษกะเพราพิเศษด้วย
กะเพราแบบพิเศษนะโอ้โหนี่นะดูบรรยากาศกองถ่ายของพี่เอิญนะนี่เรามาเก็บเบื้องหลังเขานะฮะโอ้โหผู้กำกับใหญ่กำลังเซตกันอยู่เลยนะครับ ทีมงานเพียบเลยฮะ เดี๋ยวผมมาดูพี่เอิญอีกทีนะว่าเป็นยังไงบ้างมีสตันท์แมนแทนพี่เอิญตกลงมาใช่ไหม
ก็จะกระโดด แทนผู้พัน
แทนผู้พันนะ
ครับผม
อ่ะนี่ทำอะไรอยู่
บอกว่าเป็นพี่โกอยู่ข้างในนะคอยแบบว่า
อ๋อ
โหนส้นตีนชาวบ้านเขาตามบทนะครับ
พี่รู้สึกยังไงมันมาถึงจุดที่พี่ถ่ายโฆษณาแล้วอ่ะพี่มันรู้สึกยังไงเล่นหนังก็เล่นแล้วมาถึงจุดเนี้ยเล่นโฆษณา
โฆษณาเนี่ยก็เคยเล่นมาแล้วทีหนึ่งนะครับกับเฮีย7 วินะตอนนี้เป็นยมทูตนะฮะยมทูตซีเลงอันนี้เป็น
อ่า อ่า
นักโทษ กวนส้นตีนเขาอยู่ในคุกแล้วเดี๋ยวดูน่าจะเป็นโฆษณาที่เฮฮาและสร้างสรรค์นะ
อ่า
ไม่รู้มาถึงจุดนี้ได้ไงชีวิตมาเรื่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
แต่ผมชอบผู้พันมากเลยนะฮะ
เหมือนมากครับ น่าจะใช่
อ่ะเดี๋ยวมาติดตามนะพี่เอิญทำอะไรต่อไปนะเดี๋ยวติดตามมันนะครับ
ครับผมครับ
นี่ดูพี่เอิญนะโอ้โหนี่เข้ามาในกองนะฮะนี่ อยู่หน้าพี่เอิญนะ ลุมแต่งแบบนี้เลยนะ คนอะไรมันจะหล่อขนาดนี้นะ
ใส่ถั่วฝักยาวในกะเพราเหรอ ฟ้าค่อยๆ
ต้องครับอย่างนี้อยู่ครับของเราใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
ในบทเนี่ย
อ๋อเนี่ย ป้าใส่ไทยเหรอครับ
นะไม่มีเหรอครับ
เอาเข้าปาก
ป้าใส่ถั่วฝักยาวในกะเพราเหรอครับ
เออนะได้เลย
ประมาณนี้
ได้เลย
เดินอย่างนี้แล้วตอนพูดมือไม้
ได้หมดเลยลองดูก่อนถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวพี่เอกเขาลดเอง
ป้า ต้องเดินอย่างนี้นะ ป้าใส่ถั่วฝักยาวในกะเพราหรือครับ
ผมถามโอ้โหหัวเราะเลยครับ ตลกไหม
กลางที่สุดในคุกแล้วเนี่ยโหสุดยอดโอ้โหค่ะต่อ
เอาละให้พี่ทำงานก่อนนะ
กินกะเพราไปจริงๆพอไปกะเพราจริงเนี่ยแล้วอีกทีนึงเขาจะพูดว่าปล่อยฉันไป พอปล่อยฉันไปอีกทีนึงพี่เอิญก็ป้า พอป้าปุ๊บเนี่ยเขาหยุดแล้วหันแล้วพี่เอิญค่อย
ป้าใส่ถั่วฝัก
ป้าพี่เอิญค่อยเดิน พี่เอิญไปเรียกนะป้า
ป้าเลย
เออแหลมมาก่อน พอเขา ไอ้จังหวะนี้เราหันมองอยู่แล้วถูกไหม
ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปคุณต่อ
ทีที่สองปุ๊บป้า
ป้า
เดินเปิดเปิดเปิดป้าก็หยุดตั้งแต่นี้ป้าก็หันไปเขาก็จะเดินมาพอดีในจังหวะการปุ๊บแล้วก็พี่เอิญก็
ใส่ถั่วฝักยาวในกะเพรา
แต่ว่าไม่ ทีไม่ต้องล้นก็ได้เดี๋ยวมันจะแบบฟอร์สเกินไปพี่เอิญก็เล่นแบบเหมือนที่เราซ้อมกันก็คือแบบ ป้าใส่ถั่วฝักยาวในกะเพราเหรอครับเงี้ย
เวียกันแล้วป้าใส่ถั่วฝักยาวในกะเพรา
ในผมว่าน้อยๆอย่างเงี้ยอยู่ดีกว่าที่มันพอมันเล่นฟอร์สอะมันเยอะมือไม้นิดหน่อยได้อย่างเงี้ย
ป้าใส่ถั่วฝักยาวในกะเพรา
อันนี้มันเน้นเลย
โอ้ยนี่ละภูมิกับนะฮะ สุดยอดเลย
ปล่อยฉันไป ฉันไม่ผิดมันไม่เป็นกะเพราจริงๆปล่อยฉันไป
ว่า ป้าใส่ถั่วฝักยาวลงไปในกะเพราเลยครับ
หันกลับมาช้า
ปล่อยฉันไปสิฉันไม่ผิด
ๆทีที่สองไม่ได้นะเอาใหม่หันกลับไปมองใหม่หันกลับไปมองเขาใหม่หันกลับไปมองใหม่โอเค แล้วหันกลับมาช้าๆนะพี่เอิญพูดป้าใส่ถั่วฝักยาว
ป้าใส่ถั่วฝักยาวในกะเพราเหรอครับ
หันช้าๆอย่าเพิ่งมีหันให้จบก่อนที่เราซ้อมกันไว้เอามองเข้ามาหันให้จบก่อนแล้วหันมามองตรงนี้แล้วค่อยระเบิดออกมาเก็บไว้ก่อนคิดไง
ปล่อยฉันไป
พี่เอิญเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้5 เทปทำไมป้าเขาไม่เสร็จเหรอ
เท ป้าเขา ก็เต็มที่แล้วแหละก็สงสารป้านะป้าเขาเขย่าลูกกรงอ่ะ ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่กะเพราใช่ไหมผมก็โดนไปเทคหนึ่งนะจำผิดไปตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นถ่ายนั่งรอตั้งนาน
เออ เออเดี๋ยว นะ
อ่านบทมากไปหน่อย
เออเดี๋ยวต้องไปคุยกับป้าหน่อยทำไมถึง5 เทป
อิน คุยกับป้าเขย่าไปหลายเทคเลยสงสารป้าเขย่าลูกกรงอ่ะปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป น่าสงสารป้า
ป้าฮะ ขออนุญาตนะเมื่อกี้กี่เทคครับ
นับไม่ได้เลย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้เป็นการแสดงครั้งแรกปะเนี่ยผมก็ไม่น่าใช่
ครั้งแรก ครั้งแรก
ใช่เหรอครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
โอ้โห
แต่ไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์
เลยแต่เก่งมากนะพี่เอิญนี่เล่นพี่เอิญสัก
อืม พี่เอิญเล่นเก่ง
เล่นเก่งใช่ไหม
ค่ะ
5-6 เทคเลยหรือนับมากกว่านั้นอีกนะ
มากกว่านะ
โอ้
ไม่ได้นับอ่ะ
ยขอให้งานนี้มีงานเยอะนะครับ
อืม
อ่ะโอเคป้าขอบคุณมากครับ
ค่ะให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แล้วนี่ใครพี่เอิญ
นี่ครับผู้พันเซนเดอร์ผมมาสงสัยตั้งนานแล้วตอนอยู่ข้างในไก่เหนียวเหนียวเนี่ยฝีมือเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจคาใจ ไก่เหนียวหนับจับใจเลยไม่รู้จักฝีมือผู้พันหรือเปล่านะอยู่แดนเดียวกันด้วยเนี่ยพูดดีผม เจอใน โฆษณานะครับ KFC
KFC
พันเซนเดอร์มาเอง
แต่มาจาก <coughs> มาเกี่ยวกับ ศูนย์อพยพ นานแล้วนะครับก็
ศูนย์อพยพ
ช่วย
ใช้คำว่าศูนย์อพยพ
ศูนย์อพยพ มีเวียดนามคนเขมรคนลาว
ไม่ทอดไก่เลย
ก็ ละเป็นหลายปีที่แล้วนะครับ
โอเค
บายบาย
บาย พี่เอิญสรุปวันนี้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะถ่ายโฆษณา KFC เสร็จเนี่ย
คิวงานก็12 ชั่วโมงก็ครึ่งวันเนี่ยก็ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับก็แต่ก็ไม่ท้อแท้อะไรนะครับเพราะก็มันก็ทำให้รู้เลยว่าเงินทองนั้นหายากจริงๆนะครับก็ ตอนเด็กๆน่าจะตั้งใจเรียนให้มันมากกว่านี้นะ ก็ต้องมาทำงานก็เหนื่อยแต่ก็สนุกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ KFC กะเพรานะ
อร่อยไหม
อร่อยอยู่แล้ว
ไอ้พูดจริงดิทำงานให้เขาหรือเปล่า
เรื่องจริงอยู่แล้วโอเคไม่ KFC ไม่อร่อยได้ไงอะโถเขาก็ CF กันเยอะแยะ KFC อร่อยต้องเจอผู้พันเซนเดอร์โดยตรงเลยโถ
อ่า สรุปว่าอร่อยนะ
อร่อยอยู่แล้วโถ
แล้วเขาพี่แต่งตัวแบบพี่เหรอเนี่ย
ไม่รู้อะไรงงไปหมดแล้วเดี๋ยวเป็นนักโทษเดี๋ยวตัดอ้อยอะไรไม่รู้เสื้อคลุมฮะ
อ่ะโอเค
หน้าเยิ้มๆหน่อยนะมันเป็นพ็อปมันเป็นพ็อปไม่เหงื่อไหลแล้วป้อมโถ
เออ โอเคพี่บ๊ายบาย
ครับผม